สวัสดีครับ ท่านใดกำลังมองหาเสื้อที่ใส่ได้ทั้งในวันทำงานและวันสำคัญอยู่หรือเปล่าครับ ขอแนะนำเสื้อโปโลแขนสั้นคอปกดีไซน์เรียบหรู ที่ออกแบบมาเพื่อสุภาพบุรุษเช่นคุณ ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีสำคัญ งานราชการ หรือวันทำงานทั่วไป เสื้อโปโลตัวนี้ช่วยเสริมบุคลิกให้คุณดูสุภาพ เรียบร้อย และน่าเชื่อถือในทุกโอกาส ผลิตจากผ้านวัตกรรมใหม่ ที่ดูดซับความชื้นได้เหนือกว่า ให้คุณรู้สึกแห้งสบายตลอดวัน เนื้อผ้านุ่มพิเศษ ระบายอากาศดี สัมผัสเบาสบายเหมือนผิวที่ สอง พร้อมป้องกันรังสี ยู วี ระดับ ยู พี เอฟ ห้าสิบ บวก ปกป้องคุณจากแสงแดดเมืองไทยได้อย่างมั่นใจ หมดกังวลเรื่องผ้าขุยหรือยับง่าย ด้วยเทคโนโลยีป้องกันการขุยและลดรอยยับ ให้คุณดูดีตั้งแต่เช้าจรดเย็น ตัดเย็บแบบพอดีตัว ยืดหยุ่นดี เคลื่อนไหวสะดวก ไม่อึดอัด ดีไซน์มินิมอลเรียบง่ายแต่ดูดี แมทช์ง่ายกับทุกชุดในตู้เสื้อผ้า จะใส่กับกางเกงสแล็กหรือยีนก็ลงตัว ใส่ได้ทั้งชายและหญิง มีให้เลือกถึง แปด สี ได้แก่ ดำ เทาเข้ม เขียวถั่ว แดง ขาว กากี เทา และฟ้า ไซส์ครบตั้งแต่ M ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล ตอบโจทย์ทุกสรีระ เสื้อโปโลที่ไม่ใช่แค่เสื้อ แต่คือความมั่นใจในทุกก้าวของคุณ สนใจสินค้ากดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หรือติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ราคาถูกมากๆ เริ่มต้นเพียง ร้อย บาทเท่านั้น